สวัสดีจ้า พ้อกันช่วงหัวค่ำหัวแลงเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บผักเด้อจ้า บ่ได้เก็บขายเด้อจ้านี่ แต่ว่าสิเก็บกินเจ้าของเนาะจ้า มื้อนี้มีเมนูลาบปลาจ้า ก็เลยเข้าสวนจักหน่อยเนาะจ้า เก็บผัก เริ่มจากตัดผักสลัดก่อนเนาะจ้า สลัดแก้วจ้าพี่น้อง ตัดเอาไปสามสี่หัวจ้า ตัดไปหลายก็กินบ่หมดเนาะจ้า นี่จ้า สดๆ จากสวนเลยจ้าพี่น้อง ถัดไปสิไปเก็บบักเขือจ้า บักแข้งนี่เก็บแล้วเนาะจ้า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เก็บบักเขือ กับบักเขือแถวเดียวที่ถ่ายให้เบิ่งที่ยายเก็บขายมื้อวานนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ยังเหลือหน่วยอยู่เนาะจ้า ก็มาเก็บป่าเก่านี่ล่ะจ้า ยายลาวเก็บมื้อวานลาวก็เหลียวบ่เห็น ลาวก็เก็บได้บ่หมดเนาะจ้า นี่จ้า ก็มาเก็บเอาบักเขือ ก็ใช้เวลาเก็บโดนอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ่ายให้เบิ่งอย่างละนิดละหน่อยเนาะจ้า แล้วก็ต่อมาก็มาเก็บผักชีจีนจ้า ชีจีนปลูกแซมอยู่กับหนานผักชีลาวนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ชีลาวนี่ก็ขายบ่ทัน จั่งที่เคยเว้าให้ฟังเนาะจ้า ก็ขึ้นดอกเต็มไปเบิดแล้วจ้า ต้นใดน้อยก็ย้อนขายได้อยู่เนาะจ้า ต้นใดใหญ่ก็ปล่อยขึ้นดอกไปจ้าพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้หดน้ำปานใดจ้า ได้ใช้มีดตัดเอาเนาะจ้า ดินก็แห้งก็แข็งจ้า เพราะว่าหม่องนี้เป็นดินเหนียวเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงจ้า ผักชีลาวขึ้นดอกเหลืองอร่ามเลยจ้าตอนนี้ เก็บผักชีจีนแล้วก็สิมาเก็บต้นหอมเนาะจ้า คันบ่แม่นผู้ปลูกหาบ่เห็นเด้จ้าพี่น้อง มันมีต้นหอมมันเขียวน้อยเนาะจ้า ปลูกแซมอยู่ในหนานผักชีลาวจ้า นี่มาแหวกเอาจ้า คนปลูกเท่านั้นเด้อจ้า จั่งสิหาเห็นเนาะจ้า เพราะว่าผักชีลาวขึ้นกบเบิดแล้วเนาะจ้า ทึบไปเบิดแล้ว นี่จ้า เป็นหอมเขียวน้อยเนาะจ้า ก็สิเอาไปเป็นผักแกล้มกินกับลาบปลาละจ้า เทิงสิเอาไปใส่ลาบปลานำเนาะจ้า ข้อดีของการปลูกผักสวนครัวไว้ข้างบ้านดีจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง อยากได้ก็ย่างมาเก็บเอาเลยเนาะจ้า ก็เรียบร้อยแล้วจ้า นี่มีผักชีจีน ผักหอม ผักกาดสลัดเนาะจ้า ผักกาดแก้ว สลัดแก้วล่ะจ้า บักเขือ บักแข้งเนาะจ้า บัดเหลืออีกอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บเนาะจ้า เบิ่งเปียงย่างผ่าน ต้นนี้คือเป็นใหญ่แท้เพิ่นว่า แวะเก็บเอาอีกจักต้นก่อนเนาะจ้า เก็บไปหลายก็กินบ่หมดดอกจ้าพี่น้อง เหลือกินก็ให้ปลาให้หยังไปเนาะจ้า ก็บ่ได้เก็บใส่ตู้เย็นดอกจ้า เพราะว่าอยากยามใดก็จั่งมาเก็บเอาใหม่เนาะจ้า นี่จ้า เก็บกินเองเด้อจ้า บาดนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งจ้าพี่น้อง บักลิ้นฟ้าเนาะจ้า คิดว่ากินสดๆ คือสิแซ่บซั้นเด้จ้า ก็เลยเอามาสอยเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้า ก็มีทั้งหน่วยแก่หน่วยอ่อนล่ะจ้าพี่น้อง บักลิ้นฟ้าต้นเดียวก็กินบ่หมดเนาะจ้า นี่จ้า สอยลงมาบักหลายเนาะจ้า มีหน่วยอ่อนอยู่สามสี่หน่วยจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า ภารกิจเก็บผักกินกับลาบมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้อง บาดนี้ก็สิเอาไปล้างจ้า เอาไปล้างใส่ถาดไว้เนาะจ้า เป็นผักแล้วจ้า นี่สดๆ กินกับลาบเนาะจ้า นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้า ปลูกผักไว้ข้างบ้านก็ดีแบบนี้เนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า